โอ้ความใหญ่โตเขาอุ้ยดอกไม้มันขยับได้ค่ะ เพราะฉะนั้นเขาไม่ได้ว่าทำให้มันดูเป็นแบบให้เป็นโคมไฟที่ดูแบบว่านิ่งๆทื่อๆอย่างเดียวนะคะ สามารถเคลื่อนไหวได้ แล้วคนที่เข้ามาชมในงานนะคะ ก็คือมีทั้งเด็กผู้ใหญ่ สวัสดีค่ะ ที่เห็นข้างหลังนะคะ ก็คือประตูทางเข้านะคะ ของงานชมโคมไฟปักกิ่งปี 2024 นะคะ แล้วตอนนี้รพีพันธ์ก็คือมาอยู่ที่สวนหยวนโป๋หยวนนะคะ นี่ของปักกิ่งก็คือทางทิศตะวันตกของปักกิ่งค่ะ แล้วประตูนี้นะคะ ก็คือประตู 3 ของสวนนะคะ งานนี้จริงๆแล้วก็ไม่ใช่เป็น วันเปิดงานวันแรกนะคะ แต่ด้วยความที่วันนี้เป็นวันไหว้พระจันทร์นะคะ ของปี 2024 นี่เอง เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวหันกล้องกลับไปให้ดูดีกว่า นี่ตอนนี้บรรยากาศตรงนี้นี่ก็คือทางเข้าทางออกนะคะ พอเดินเข้ามานี่ แล้วนี่ก็คือประตูทางเข้านะคะ ประตูหมายเลข 3 ของสวนหยวนโป๋หยวนค่ะ ของที่กรุงปักกิ่งก็คือเดินทางมาได้สะดวกนะคะ มารถไฟใต้ดินก็คือสาย 14 มาลงประตู B2 ที่ว่านะคะ ประตูที่ใกล้ที่สุดเนี่ย ถ้าจะเดินมานะคะ ก็คือประตู 2 แต่ด้วยความที่ประตู 3 นะคะ เป็นประตูทางเข้าหลัก แล้วพี่พันธ์ก็เลยนั่งต่อรถเมล์นะคะ ซึ่งรถเมล์ก็นั่งมาแค่สถานีเดียว เพราะฉะนั้นถ้า ออกจากรถไฟใต้ดินมา ก็จะมีเห็นรถเมล์นะคะ ก็คือขึ้นได้ทุกสายเลย แล้วก็ขึ้นฝั่งที่ลงนะคะ ไม่ต้องข้ามฝั่ง แล้วก็รถนี่ก็คือ 1 ป้ายรถเมล์ ก็สามารถจะมาลงเที่ยวชมงานได้ที่ประตูทางเข้า 3 ซึ่งถ้าจะเดินนะคะ เห็นบอกว่าอาจจะใช้เวลาเดินประมาณ 20 นาที ถ้าจะเดินจากรถไฟใต้ดินนะคะ แล้วพี่พันธ์ตั้งใจจะเข้าประตูหลักนั่นเอง เข้าทางประตู 3 ก็เลยเลือกนั่งรถเมล์ต่อมา 1 ป้ายค่ะ จริงๆประตูนะคะเขาก็เปิดให้เข้างานตั้งแต่ 4 โมงเย็นแล้วก็คือปิดตอน 4 ทุ่ม แต่ว่าให้เดินชมนะคะ ถ้าเข้ามาในช่วง 4 ทุ่มเนี่ย ก็เดินชมได้จนถึง 5 ทุ่ม แต่ไฟจะเปิดตอนประมาณ 6 โมงเย็นค่ะ ตอนนี้นะคะ คนก็จะเริ่มเยอะขึ้นแล้ว ส่วนหนึ่งก็คือถ้ามาตั้งแต่ ก่อน 4 โมงก็คือรอพอถึง 4 โมงก็คือเข้าไปได้ ให้ชมบรรยากาศรอบๆกันนะคะ มากันทั้งเด็กและผู้ใหญ่เลย แล้วก็ราคาตั๋ววันธรรมดาอยู่ที่ 88 หยวนค่ะ แต่ด้วยความที่รพีพันธ์มาในวันนี้นะคะ ในช่วงเทศกาลไหว้พระจันทร์ 3 วันของที่จีนนะคะ ก็คือ 15 16 17 ราคาตั๋วก็จะแพงกว่าปกติ วันนี้รพีพันธ์มาในราคา 163 ค่ะ เพราะว่าได้คูปองส่วนลดนะคะ ซื้อจองตั้งแต่วันที่ 13 แล้วก็ถูกไป 5 หยวน คือถ้าเป็นช่วงเทศกาลนะคะ ราคาจะแพงจาก 168 นะคะ ถ้ามาในช่วงที่ไม่ใช่เทศกาลจะราคาแค่ 88 หยวน เพราะฉะนั้นถ้าใครนะคะได้มาเที่ยวกรุงปักกิ่ง ถ้าจะเป็นตั้งแต่วันที่ 18 วันพรุ่งนี้ไปเนาะจันทร์ถึงศุกร์เนี่ย ก็จะราคาบัตรนะคะก็คือ 88 หยวน แล้วถ้าเป็นเด็กหรือผู้สูงอายุ จริงๆ ผู้สูงอายุของไทยเราก็จะไม่ได้ส่วนลดเนาะถ้าจะมาเป็นแบบครอบครัวแล้วก็จะมีเด็กมาด้วยนะคะ ราคาตั๋วเด็กก็มีความสูงไม่เกิน1ไม่เกิน100 เซนก็คือเข้าฟรีเหมือนกันนะคะพาเด็กพาลูกพาหลานมาได้ เพราะในงานก็คือให้เอารถเข็นเข้ามาได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถเข็นเด็ก หรือว่ารถเข็นผู้สูงอายุนี่คือเข้ามาในงานได้ค่ะ งานชมโคมไฟของปักกิ่งงานนี้นะคะ จัดขึ้นก็เพื่อเฉลิมฉลองเทศกาลไหว้พระจันทร์ แล้วก็จะยาวไปจนถึงฉลองวันชาติจีนนะคะ ก็คือ 1 ตุลาคม แต่ว่า 1 ตุลาคม งานชมโคมไฟอันนี้ยังไม่ปิดนะคะ ไปปิดอีกทีก็คือ 31 ตุลาเพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าใครเข้ามาชมแล้วเห็นความสวยงามอย่างนี้แล้ว แล้วอยากจะมาเที่ยว ปักกิ่งมาเที่ยวเมืองจีนนะคะ ถ้าในช่วงเดือนตุลาคมมีโอกาส ก็ชวนเพื่อนชวนครอบครัวมาเที่ยวกันได้ แล้วการเดินทางก็สะดวกมากเลย ใต้ดินนะคะ มาต่อรถเมล์หรือว่าใต้ดินเราจะเดินอย่างที่แนะนำนะคะ แล้วก็งานนี้ ช่วงที่เป็นเทศกาลเนี่ยตั๋วจะแพงกว่า เพราะในงานไม่ได้มีแค่ไฟชมโคมไฟนะคะ สีสันสวยงาม แต่ว่ายังจะมีขบวนพาเหรดให้ได้ชมด้วย แล้วก็ยังมีการออกร้านขายอาหาร 150 ร้านประมาณนี้นะคะ100 กว่าร้านด้วยกัน ความเป็นปักกิ่งก็มีส่วนหนึ่งนี่โคมไฟเขาก็จะเป็น กำแพงเมืองจีน กับอะไรดอกโบตัน เป็นเซตโคมไฟแรกนะคะ ที่เข้ามาแล้วเจอนี่ ด้านซ้ายด้านขวา คือจริงๆเข้ามายังไม่ได้เดินไปถึงไหน เพราะว่า <laughs> เข้ามาแค่นี้ก็ตื่นตาตื่นใจแล้ว แล้วพื้นที่จัดงานนะคะ ของปีนี้ก็คือที่สวนหยวนโป๋หยวนนะคะ งานโคมไฟของปักกิ่งเขาพื้นที่ประมาณ 400,000 ตารางเมตรค่ะ เพราะจริงๆเนี่ยถ้าเดินนะคะ ถ่ายรูปเนี่ยไม่หวาดไม่ไหว เยอะหลากหลายตามาก เพราะมีกว่า 200 เซต 200 โคมไฟชุดเนี่ยนะคะ ชุดใหญ่ๆให้ชมเนี่ยกว่า 200 ชุดด้วยกัน แล้วก็ในช่วงหยุดไหว้พระจันทร์นะคะ จริงๆวันหยุด เทศกาลไหว้พระจันทร์ก็คือหยุดพิเศษแค่วันนั้นวันเดียววันไหว้พระจันทร์นะคะ ซึ่งปีนี้ตรงกับวันที่ 17 กันยายนนั่นเอง แล้วด้วยความที่เป็นวันอังคารใช่ไหมคะ ก็ส่วนใหญ่คนจีนส่วนใหญ่เขาก็จะสลับวันทำงานค่ะ ก็คือมาทำในวันเสาร์นะคะ แล้วก็ ไปหยุดวันอังคารก็จะได้เป็นวันหยุดรวม 3 วัน 15 16 17 ก็คืออาทิตย์จันทร์อังคารนั่นเองค่ะ แล้วก็ในช่วง 15 16 17 ที่ผ่านมานี้นะคะ ก็มี การจัดงานนี้แหละที่คนที่อยู่ในปักกิ่งนะคะ ก็จะมาเที่ยวพักผ่อนกัน เพราะว่าการเที่ยวชมสวน ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมสำคัญของ เทศกาลไหว้พระจันทร์หรือว่าจะเป็นกิจกรรมยามค่ำที่ คนจีนนะคะ หรือว่าคนปักกิ่งเนี่ยเขาจะให้ ความนิยมกัน เพราะว่าอากาศในช่วงนี้ของปักกิ่งเนี่ยถือว่าอากาศเย็นสบายนะคะ ไม่ร้อนจัดแล้วเริ่มเข้าสู่ช่วงฤดูใบไม้ร่วงแล้วค่ะ กันยา ตุลาพฤศจิกานะคะ จะเป็นช่วงฤดูใบไม้ร่วงของปักกิ่ง อันนี้เขาซื้ออะไรเอ่ยไหนลองดูซิ อ๋อเป็นอาหารค่ะเข้าแถวนี้เห็นไหม โอ้โหเพราะว่ากลิ่นอาหารหอมมากมาเที่ยวในงานไม่ได้แค่ชมได้อาหารตาเท่านั้นยังได้อิ่มท้องด้วยเป็นอะไรเอ่ย อ๋อ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ